เงินดิจิทัลล่าสุดอีก หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน วันที่ 21 พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด มี แปด ข้อนี้ได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท ดูด่วนได้ไม่พลาดเงิน จากข้อมูลจากกรมบัญชีกลางมีการบอกเอาไว้นะครับ ว่ายังมีคนอีก หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนที่จะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะ รัฐโอนให้จริง อันนี้คือเรื่องจริงมาฝากกับทุกท่านในวันนี้ครับ เรื่องสำคัญก็คือ เดี๋ยวอันดับแรกก็จะพูดคุยกันในส่วนของว่าเงินจำนวนคน หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนเนี่ย คือมีกลุ่มไหนบ้าง มีใครบ้าง จะมีคุณหรือเปล่า แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่าจะทำยังไงครับ ก็คือ แปด ข้อที่คุณต้องทำเพื่อจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท นั่นเองครับ มามาดูกัน เริ่มแรกเลยครับ จากการอัปเดตข้อมูลการโอนเงินนะครับสำหรับกลุ่มดิจิตอลนะเงินดิจิตอลเนี่ยที่กลุ่มเฟสแรกนะครับ ที่มีการโอนกันนะครับ ก็คือมีการโอนทั้งหมดเนี่ย สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคน แล้วก็โอนอะไรทุกอย่างเนี่ยจ่ายสำเร็จก็คือ สิบสี่ล้านห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็จ่ายไม่สำเร็จเนี่ยคือ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็มีอธิบายเอาไว้นะครับ ที่จ่ายไม่สำเร็จ ซึ่งมีการจ่ายรอบสำหรับไม่สำเร็จเนี่ยรัฐกำหนดไว้จะจ่าย สาม รอบครับ รอบแรกคือจะจ่ายเดือนตุลาซึ่งจ่ายเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันที่ทำคลิปนี้ครับ แล้วก็มีกลุ่มคนเนี่ยที่ต้องการได้รับเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็รัฐก็สั่งจ่ายไปนะครับจำนวนเนี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด รายนะครับ สังเกตว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะกว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะมีเขามีกลุ่มคนนะครับที่เป็นกลุ่มพิเศษ ซึ่งเป็นกลุ่มที่รัฐยังไม่ได้สั่งจ่ายแต่แรกนะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็คือกลุ่มของผู้พิการที่ยังไม่ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการครับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ต้องไปต่อบัตรอายุประจำตัวคนพิการนะครับนะ ซึ่งกลุ่มที่ปกติกลุ่มแรกที่รัฐสั่งจ่ายเรียบร้อยเนี่ยแล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยก็คือ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย แล้วตัวเลขแสนกว่ามาจากไหนล่ะ มันมาจากสาเหตุที่การจ่ายไม่สำเร็จครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง รายเนี่ยซึ่งมีการหลายปัจจัยครับ ก็คือ สอง กลุ่มใหญ่ๆที่จ่ายไม่สำเร็จ กลุ่มแรกคือกลุ่มของคนพิการที่บัตรประจำตัวคนพิการครับ สาเหตุคือบัญชีธนาคารเนี่ยถูกปิดครับ เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้อง คนพิการไม่เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยคนพิการมาก่อน ทำให้ไม่มีเลขบัญชีเงินฝากธนาคารสามารถรับเงินนะครับ ก็คือจ่ายไม่สำเร็จเนี่ยผู้พิการในรอบนี้ก็คือ ห้าพันห้าสิบสอง ราย แล้วก็กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้คือ หกหมื่น กว่านะครับแตกเป็น จำนวนแบบนี้ก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่จ่ายเงินไม่สำเร็จก็จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ รายครับ ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนนี่คือสาเหตุที่เงินไม่เข้าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดและเลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อนำ ห้าหมื่นเก้าพัน กับ ห้าพัน กว่ามาบวกก็คือ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับ ทีนี้มันแสนกว่าเนี่ยมันมีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเอาอันนี้บวกให้ฟังบวกให้ดูก่อนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ คน กลุ่มของผู้พิการ ห้าพันห้าสิบสอง คนรวมเป็น หกหมื่น รวมเป็น หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คนครับ แล้วก็จะมีกลุ่มอย่างที่ผมบอกกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มของผู้พิการ รัฐมีการบอกให้แก้ไขข้อมูลด่วนครับเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่ รัฐ เน้นตรงนี้นะรัฐยังไม่เคยสั่งจ่ายเงินให้นะครับคือเป็นกลุ่ม ที่มีโอกาสได้ครับคุณถ้าคุณอยู่ตกกลุ่มนี้เนี่ยคุณได้เงินเพิ่มไปได้เลยคือรัฐจะสั่งจ่ายเพิ่มกลุ่มนี้ ซึ่งเขามีข้อมูลนะครับจาก ทางข้อมูลข้อมูลของเขาเนี่ยก็คือ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบแปด ราย นะครับ ซึ่งแนะนำว่า ก็ใครที่คิดว่าเป็นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของผู้พิการเนี่ย แล้วว่าต้องการได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ครับหรือแม้ว่าคุณยังไม่เคยรับเบี้ยคนพิการหรืออะไรลงทะเบียนคนพิการมาก่อนนะครับหรือมีบัตรประชาชนคนพิการเนี่ย ก็แนะนำให้รีบไปทำไม่แน่คุณอาจจะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันยังไม่จบสิ้นนะครับยังมีอีก เพราะว่ารัฐจะสั่งจ่ายเรื่อยๆจนกว่าจะจบการจ่าย รอบมีสามครั้งครับก็คือรอบสุดท้ายคือธันวานะครับดังนั้นเนี่ย ก็แนะนำว่าให้รีบไปดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ เมื่อนำยอดที่รวมเนี่ยมาทั้งหมดครับก็คือมียอด หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ราย จากก็คือกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จและก็มีกลุ่มหนึ่งคือ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบแปด รายครับกรมบัญชีกลางยังไม่เคยสั่งจ่ายเงินให้ เมื่อนำสองจำนวนมารวมกันคือได้ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนครับอ่าคุณจะอยู่ใน หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูก็คือคุณต้องมี แปด ข้อที่ผมได้บอกกันนั่นเองนะครับก็คือ ตามนี้นะ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บวกกับ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบแปด ก็จะรวมเป็น หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนครับอ่ะมาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณต้อง ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ชัดเจนเลยคือต้องเป็นบัตรประชาชนแบบนี้ เพราะว่าเขาจะใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ นะครับซึ่งการมีบัตรประชาชนไม่ได้หมายความว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับคุณจะต้องลงทะเบียนด้วยการลงทะเบียนก็เปิด มาก่อนหน้านี้นะครับในรอบก่อนหน้านี้ลงทะเบียนแล้วหลายคนก็ผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่านแล้วต้องถ้าเกิดว่าตรวจสอบไม่ผ่านอุทธรณ์ผลต้องผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันตนให้เรียบร้อยด้วย ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ จะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์แบบนั้นไม่ได้เงินนะครับไม่เกี่ยวกันไม่มี ไม่ได้ตรงนั้นเพราะว่าอยู่คนละกลุ่มกันจะได้เฉพาะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์เท่านั้นครับนี่คือข้อที่หนึ่ง ดังนั้นข้อที่สองครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยต้องยืนยันตนครับภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกเจ็ดเท่านั้นที่จะได้ครับถ้าไม่ได้เนี่ย ทางภาครัฐก็ยังไม่ได้สั่งจ่ายเงินให้คุณนะครับตรงนี้นะแต่ก็แนะนำว่าให้ลงทะเบียนให้รีบไปยืนยันตนก่อนนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มั่นใจเพราะว่าคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เพราะรัฐเนี่ยเขามีการสั่งจ่ายเงินขณะกลุ่มของผู้พิการยังมีการสั่งจ่ายเงินให้เลย กลุ่มของบัตรสวัสดิการก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับนั้นเนี่ย ก็รีบยืนยันตนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ข้อสอง ข้อที่สามเนี่ยก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อยภายในวันสุดท้ายครับคือวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด ก็คือ เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญมากนะครับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าต่อให้คุณผ่านหนึ่ง สองมาแล้วนะครับข้อที่สามเนี่ยคือคือเป็นข้อปราบเซียนทุกคนเนี่ยพลาดถึงข้อนี้คือไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพราะการรับเงินกับภาครัฐผ่านเงินดิจิตอลเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะรับผ่านช่องทางเดียวคือช่องทางการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไม่มีผ่านลิงก์ไม่มีผ่านนู่นนี่นั่นนะครับอันนั้นมิจฉาชีพ ดังนั้น ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับกับธนาคารใดก็ได้นะเป็นธนาคารรัฐก็ได้ธนาคารเอกชนก็ได้ได้หมดครับ เพราะว่าการจ่ายเงินยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดเนี่ยกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับบทสุดท้ายคือสิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดหาเวลาไปทำให้เรียบร้อยครับนี่คือข้อสาม แล้วก็ข้อสี่ครับเมื่อผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วให้ตรวจสอบว่าบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ปัจจุบันหรือเปล่าก็คือลองทำการโอนเงินเข้าไปดูถ้าโอนเงินแล้วเข้าได้ อันนี้แหละครับคือการมั่นใจได้เลยครับว่าคุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วโอนบาทนึงก็ได้โอนแล้วมันขึ้นว่าชื่อนามสกุลคุณอ่ะโดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับอันนั้นคือเสร็จสิ้นละ โอเคนี่คือข้อที่สี่ หนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเป็นในกลุ่มของ บัตร สวัสดิการแห่งรัฐส่วนข้อห้าเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวจะมันจะมีนะครับข้อห้า หก เจ็ดนะครับจะเป็นในกลุ่มของผู้พิการ จะแยกกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการคุณผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคือจบละ ส่วนกลุ่มของผู้พิการเนี่ย นะ ถ้ากลุ่มบัตรสวัสดิการนะผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่จบแล้วถ้าเป็นกลุ่มผู้พิการคุณต้องผ่านห้า หก เจ็ดนะครับซึ่งมาดูกัน ก็คือต้องเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุโดยกลุ่มของผู้พิการเนี่ยต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันสุดท้ายคือวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับการจ่ายเงินในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกเจ็ดสำหรับกลุ่มของผู้พิการเนี่ยต้องทำบัตร และต่ออายุบัตรนะครับคือหลายคนมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วอ่ะจบ แต่ไม่พอคุณต้องต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการครับวันสุดท้ายคือวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด รีบเลยนะครับกลุ่มของผู้พิการเนี่ยมีเวลาทำน้อยกว่านะ ดังนั้นให้ไปต่ออายุบัตรตัวคนพิการ หรือที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะบอกในข้อต่อไป ก็คือเดี๋ยวจะย้ำนะ คุณจะต้องไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการด้วย เพราะว่าของกลุ่มคนพิการเนี่ยการรับเงินจะรับผ่านบัญชีที่คุณให้ไว้เพื่อรับเบี้ยคนพิการนะครับ คุณให้บัญชีไหนไว้เพื่อรับเบี้ยคนพิการกับภาครัฐ คุณก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในบัญชีนั้น นี่คืออันนี้ข้อห้านะ ข้อห้านี้ก่อน ข้อหก ผู้พิการเงินเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเห็นไหม ผู้พิการเนี่ยมีบัตรคนพิการที่เงินเข้าบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการนะดังนั้น บัญชีที่คุณลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเอาไว้ครับ บัญชีนั้นแหละฮะ คุณจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ ก็ให้รีบไปทำการลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ คุณจะได้เงินทั้งเบี้ยความพิการครับ แปดร้อย หนึ่งพัน บาทต่อเดือนทุกๆเดือนด้วย แล้วคุณจะได้ หนึ่งหมื่น บาทด้วย ต้องรีบทำเลยนะครับ นี่คือข้อที่หก แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ คือต้องยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เพื่อรัฐจะได้โอนเงินเข้าให้คุณได้ ทำให้สามารถรับเงินได้ ข้อนี้สำคัญมากๆครับ บัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้รับเบี้ยความพิการ และส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะเอาบัญชีที่เปิดใช้งานอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยบัญชีจะเกิดผิดพลาดตรงที่เผลอไปปิดบัญชี หรือไปโดนอายัดบัญชีโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปแก้ไขกับทางธนาคารนะ บอกธนาคารว่าคุณจะกลับมาใช้งานบัญชีนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ได้ปิดไปนะ แต่ถ้าปิดก็ต้องเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็เอาบัญชีใหม่เนี่ยไปยื่นแจ้งเรื่องให้กับที่คุณไปลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเพื่อให้เขาเปลี่ยนบัญชีอันใหม่ ก็จะได้ทำให้เขาโอนเงินให้คุณได้นั่นเองครับ นี่คือข้อที่เจ็ด อ่า ห้า หก เจ็ด นะครับ กลุ่มของคนพิการก็คือเป็นอัน เจ็ดเสร็จแล้วนะครับ แต่ทั้งสองกลุ่มนะครับ คุณจะต้องมีข้อที่แปดด้วยก็คือต้องเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ กันยายน หกเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด วันใดวันหนึ่งนะครับ คุณต้องยังไม่เคยได้รับเงินสดตรงนี้มาก่อนถึงจะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินสดในวันใดวันหนึ่งแล้วในของกันยาหรือของตุลาแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าคุณจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าเงินครั้งนี้จะได้หนึ่งครั้ง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ต่อหนึ่งกลุ่มนะ คุณจะอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ก็จะได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะไม่ได้ สองหมื่น สามหมื่น ในคนเดียวกันไม่ใช่ แต่ครอบครัวหนึ่งสามารถได้หลายคน อันนี้เป็น อันนี้เป็นเรื่องที่ได้อย่างนั้นครับ ถ้าเกิดว่าผ่านคุณสมบัติตามเงื่อนไขเนี่ย ครอบครัวหนึ่งสามารถได้ทุกคนในครอบครัวเลยก็เป็นไปได้ แต่ต้องผ่านตามเงื่อนไขให้หมดนะครับ โอเค แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้เป็นบางกลุ่มคนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครอบครัวเดียวกัน หรือจะมีกลุ่มผู้พิการนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไปตามนี้ ส่วนถ้าใครว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้เลย คุณไม่ใช่กลุ่มที่บัตรสวัสดิการ คุณไม่ใช่กลุ่มของผู้พิการ ก็มีกลุ่มคนที่จะได้ครับซึ่งผมได้สรุปแล้วมี ทั้งหมดเนี่ยมีสี่กลุ่มคนคุณไปดูได้ว่าคุณอาจจะตกในกลุ่มแอปทางรัฐหรือเปล่าหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้ผมจะใส่เอาไว้ให้ข้อมูลละเอียดมากนะครับ นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่มาฝากกัน